วันที่ห้าธันวาเวียนมาบรรจบครบอีกปีหนึ่ง คุณอ้นได้ย้อนไปถึงเมื่อปีที่แล้วที่ได้มากราบกระหม่อมปู่ที่เมืองไทย ในวันนี้คุณอ้นก็สวัสดีวันพ่อของประเทศไทย ทรงพระเจริญ แล้วก็ขอบคุณที่พ่อสอนให้เราเดิน เราถึงวิ่งได้ คุณอ้นได้รำลึกถึงความเมตตาของพ่อ คุณปราชญ์สามสีบอกว่า ประวัติศาสตร์ราชสำนักในห้วงคำหนึ่ง ความรักและก็ความเมตตาของพ่อ ข้าพเจ้าเชื่อว่าในช่วงตลอดครึ่งปีที่ผ่านมาหลายคนอาจจะตั้งคำถามเกี่ยวกับการสืบสันตติวงศ์ในทุกยุคทุกสมัย แต่โดยเฉพาะในยุคนี้ประชาชนอาจจะไม่ค่อยได้ตามก็เลยไม่ทราบเรื่อง ดังนั้นคุณปราชญ์สามสีเลยรำลึกถึงเหตุการณ์เมื่อในอดีตนะคะที่ในหลวงรัชกาลที่สิบมีการสื่อสารไปถึงที่ต่างประเทศ บอกว่าย้อนกลับไปในปี เก้าเจ็ด จะมีหลักฐานอยู่ชุดหนึ่งที่เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ โดยหลักฐานที่กล่าวอ้างเป็นจดหมายถึงโรงเรียนแฮโร่ แล้วก็โรงเรียนอื่นๆที่พระราชโอรสทั้งสี่ได้ศึกษาอยู่ ส่วนเอกสารฉบับที่สองเป็นเอกสารเอกอัครราชทูต ณ กรุงลอนดอนได้ส่งถึงหม่อมเจ้าจุฑาวัฒน์มหิดล สิ่งที่น่าสนใจในจดหมายเหล่านี้ก็คือ พระองค์รัชกาลที่สิบไม่ได้ละทิ้งบทบาทของความเป็นพ่อ แม้ว่าพระราชโอรสจะถูกถอดถอนออกจากรายชื่อของราชวงศ์ แต่พระองค์ก็ยังคงรับผิดชอบในเรื่องของการศึกษาของพวกเขา และรับประกันว่าพวกเขาจะได้รับการดูแลอย่างดี ในเรื่องของการเงินและก็ความเป็นอยู่ การตัดสินใจนี้แสดงให้เห็นถึงความรักในรูปแบบที่ซับซ้อน ซึ่งเกิดจากการรักษาความสมดุลระหว่างหน้าที่ในราชวงศ์และความผูกพันในฐานะบิดา เมื่อมองย้อนกลับไปในท่าทีของรัชกาลที่สิบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด สิ่งหนึ่งที่ปรากฏอย่างชัดเจนก็คือพระองค์ยึดถือในหลักการที่มั่นคงเกี่ยวกับการสืบสันตติวงศ์และมีการตัดสินใจที่สอดคล้องกับหลักการเหล่านั้น การถอนสถานะของพระราชโอรสทั้งสี่ไม่ได้เกิดจากความแตกแยกภายในครอบครัว แต่เป็นการตัดสินใจของพระราชโอรสทั้งสี่ซึ่งได้มีประสงค์ที่จะสละสิทธิ์ในการขึ้นครองราชสมบัติสืบไป อาจจะงงกับการสรุปของคุณปราชญ์สามสีที่มองว่าขณะนั้นองค์ชายทั้งสี่คนซึ่งอยู่ในวัยพรีทีนนะ น่าจะอยู่ในราวๆสักประมาณ สิบห้า สำหรับคนโตหรือเปล่าคุณอ้วน คุณอ้น คุณอ่อง คุณอิน ก็น่าจะอยู่ในราวๆประมาณนี้คือไม่เกิน สิบห้า สิบหก สำหรับคนโต ด้วยวัยขนาดนั้นทำไมถึงได้มองว่าเป็นความต้องการของทั้งสี่คนในการสละราชสมบัติทุกอย่าง